ครับสวัสดีครับบันทึกณวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2568 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราก็จะมาขึ้นคอนเทนต์นะครับขึ้นคอนเทนต์ใหม่นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราว่ากันเฉพาะนะครับว่ากันเฉพาะพระเกจิคณาจารย์นะครับ คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ ที่อาจจะมาแซงทางโค้งก็ได้หรืออาจจะมาแซงทางตรงก็ได้นะครับ โดยภาพรวมนะครับ ในครั้งนี้เราก็ได้หยิบยก นะพระเกจิคณาจารย์นะครับบางรูปบางท่านนะคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงขึ้นมากล่าวถึงนะครับขึ้นมากล่าวถึง นะครับพระบางองค์บางท่านนะครับ อนาคตวันข้างหน้าก็จะขึ้นในระดับแถวหน้าของระดับประเทศนะครับ เราก็จะได้มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันนะครับ โดยแยบคายนะครับโดยแยบคาย นะครับว่ามีองค์ใดท่านใดมั่งที่ผมหยิบยกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็ในครั้งนี้ 11 องค์ 11 รูป นะครับแต่อาจจะกล่าวถึงเฉพาะเจาะจง ไม่ได้ทั้งหมดนะครับไม่ได้ทั้งหมดก็จะเป็นเฉพาะบางรูปบางองค์เหมือนกันนะครับ อาทิเช่นนะครับองค์แรกนะครับ พระอาจารย์ณัฐวัฒน์นะครับกตกุสโลนะครับหรือพระอาจารย์เต๋านะฮะเขาก็เรียกกันว่าพระอาจารย์เต๋าเข็มทอง นะครับ สำนักสงฆ์วังไหมบัวศิลาตำบลเบญจขรอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว พระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงองค์นี้ท่านนี้นะครับผมเคยได้กล่าวถึงไปแล้วในเรื่องราวของการจัดสร้างตะกรุด นะครับ ก็ได้แก่ตะกรุดมหาระงับกับ ตะกรุด เมตตาหรือตะกรุด สหชาตรีนะครับก็ย้อนหลังกลับไปชมได้นะฮะกลับไปดูได้นะฮะ รูปที่สองนะครับครูบาตะวันฐานะวีโรนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่อยู่ในประเภท เร่ร่อนวนารามนะครับ นะฮะแต่เดิมทีอยู่วัดนั้นทีอยู่วัดนี้ทีนะฮะ นะครับผมก็ยังต้องเช็คนะฮะเรื่องราวของท่านว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยท่านย้ายไปอยู่จำพรรษาที่ไหนนะครับเพราะเป็นพระคนหนุ่มรุ่นใหม่นะฮะก็มักจะร้อนวิชามักจะไฟแรงอยู่นะครับ นะบรรดาศิษยานุศิษย์ก็นิมนต์นะฮะนิมนต์ไปให้ท่านแผ่เมตตาบารมี นะครับก็เป็นหนึ่งพระกิจจารย์ทางด้านสายศักดิ์เสกเลขยันต์นะครับ แล้วก็มีการจัดสร้างวัตถุมงคลบ้างแล้วนะครับ นะฮะแต่ที่มีโดดเด่นเห็นเด่นชัดนะฮะก็จะมีพยัญเขียนลายมือของท่านแล้วก็มีวัตถุมงคลที่ เป็นประเภทตะกรุดนะฮะและพระพิมพ์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกล็อกเก็ตมีอะไรผมเคยได้หยิบยกเรื่องราวของครูบาตะวันฐานวีโรเนี่ยนะครับ นำเสนอนะครับนำเสนอ นะฮะในหนังสือพระเครื่อง นะครับพุทธคุณนะครับ องค์ที่3นะครับพระครูโกวิทธรรมานันท์นะครับหรือที่เราทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ ครูบาโตธรรมนันโทนะครับ วัดสามัคคีธรรมตำบลโนนหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ นะครับถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์สายยานพญานาคนะฮะ ก็ถือว่ามีการจัดสร้างวัตถุมงคลวัตถุนะฮะ ในประเภทต่างๆไว้พอสมควรนะครับก็มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหา นะครับ ผมได้มีโอกาสพบเจอท่านนะฮะในงานของ คำชะโนดพ่อปู่ศรีสุโธนะครับ เคยได้นิมนต์ท่านมานั่งปลุกเสกอยู่ 3-4 ครั้ง 3-4 ครั้งก็ถือว่าเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีความคุ้นเคยกันนะครับก็สามารถติดตามท่านได้นะครับเพราะว่าท่านก็มีกลุ่ม อยู่ใน Facebook นะครับ องค์ที่4นะครับองค์ที่4พระอาจารย์บุญธรรมนะครับกตธรรมโมนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของพระอาจารย์ต้อมนะครับ สำนักสงฆ์นะฮะหรือสำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์นะครับพุทธอุทยานนครวัดธรรมสถานนะครับก็ตั้งอยู่ที่ หนองตะเคียนบอนอำเภอวัฒนานครจังหวัด สระแก้วอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ไขว้รวมไว้กับนะฮะ หลวงปู่บุดาปัญญาทโรนะครับวัดป่าใต้พัฒนาราม นะครับเพราะท่านก็เคยไปนั่งปลุก นะปลุกเสก นะฮะแผ่เมตตาบารมีธรรมอยู่หลายครั้งนะครับหลายครั้งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์สายมหาธาตุนะครับสายมหาธาตุ นะครับสายมหาภูตกสิณนะครับ มหาภูตรูปนะฮะมหาภูตกสิณเพราะว่าท่านก็ นะฮะออกวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่มีความพิเศษพิสดารนะครับในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น นำเอาอัมพันธ์นะฮะวัตถุอาถรรพ์ตามธรรมชาติมาจัดสร้างเป็นพระคุณแผน นะครับพระพิมพ์ขุนแผนพระพิมพ์สมเด็จนะครับ แล้วก็ยังมีมงคลวัตถุในประเภทเป็นพระคุณแผนเหรียญเป็นเหรียญหรือเป็นอะไรถ้ามีโอกาสนะฮะผมอาจจะได้หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้นะครับเรื่องราวของท่านผมเคยได้เขียนลงไปนะฮะลงไปแล้วให้อาจารย์ยอดนะครับอาจารย์ยอดอาจารย์วิชาเรืองเดชได้พรรณนากล่าวถึงตามสำนวนโวหารของท่าน นะครับฝีปากของอาจารย์ยอดสามารถไปหาฟังกันได้นะครับ รูปที่5นะฮะถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ ตุก็เรียกตุน้อยตุเล็ก นะครับ ก็ได้แก่พระครูเกษมธีรนันท์นะครับท่านเป็นมหาปริญญาธรรมด้วยนะเนี่ย นะครับหรือโดยทั่วไปก็เรียกกันอยู่ว่าพระอาจารย์ธีรนันท์ญาณเมธีนะครับวัดบางแพรก ตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง นะครับก็ถือว่า ศึกษาเชิงชั้นในทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาคมนะฮะและทางวัดบางแพรกเองก็มีการจัดสร้างมงคลวัตถุมงคลขึ้นมาหลากหลายนะครับโดยเฉพาะพระพิมพ์นะครับพระพิมพ์ขุนแผนชมจันทร์ นะครับ ที่ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งสำนักนะอีกหนึ่งสำนัก นะครับ ที่มีการนะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวนะฮะ นะครับก็ถือว่าผมเคยได้หยิบยกท่านขึ้นไปลงในหนังสือโอมอมูเลต นะครับหนังสือโอมอมูเลตนะฮะเกี่ยวเรื่อง การลงเหล็กจานมือ นะครับก็ถือว่าท่านก็เป็น ผู้ที่ใส่แสง หาความรู้นะครับ ก็ไปฝากตัวฝากตนเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์หลายๆองค์ที่มีชื่อเสียง นะครับ ลำดับต่อไป นะครับ ลำดับที่6นะครับองค์ที่6พระใบดิกาสมพงศ์นะครับสารกันโทนะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของ พระอาจารย์หมากสารคันโทนะครับวัดโพทองล่างตำบลบางเขนอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นะครับอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขนะครับ นะฮะ ของวัดโพทองล่างนะฮะวัดโพทองล่างก็เป็นวัด ที่เป็น วัดแรกหรือวัดอุปชาอาจารย์นะฮะอุปชาเชยนะครับหลวงพ่อเชยนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดให้แก่นะฮะหลวงปู่สุขเกสโลนะครับ หรือพระครูภาวนาพิมลนะครับ ก็ถือว่ามีความน่าสนใจในการจะสร้างมงคลวัตถุมงคล นะฮะก็มีกลุ่มลูกศิษย์อยู่เป็นเฉพาะตนเฉพาะท่านถึงแม้จะไม่โด่งดังระดับเปรี้ยงป้างนะครับแต่ถือว่าประสบการณ์โอเคนะฮะโดยเฉพาะ บรรดาสายเหนียวนะครับลูกศิษย์นะฮะ สายวิทยาลัยเทคนิคราชสิทธิ์นะครับเขาก็เคารพนับถือกันมากนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ พระอาจารย์ยุทธนานะครับกุศลจิตโตหรือพระอาจารย์เอกนะครับวัดบางพุทโธนะครับตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัด ลพบุรีนะครับ อีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ขนมรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ นะฮะวัดบางพุทธโพตอนนี้ก็ถือว่าเขาเปิดสำนักนะฮะเปิดสำนักสั่งสอนบอกศาสตร์ วิทยาเวทวิทยาคมทัศยุทธศาเวท นะครับแก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหานะครับและทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่มีงานไหว้ปีไหว้ครูประจำปีก็ลูกศิษย์ลูกหาเต็มวัดแน่นขนาดกันไปหมด นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ที่ผมเคยได้ติดตามอยู่ในระยะหนึ่งนะฮะในระยะหนึ่ง นะครับตอนที่ผมยังทำงานอยู่ในแถบอำเภอท่าเรือนะครับ นะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นะฮะอำเภอ เมืองตำบลต้องเรียกตำบลโพสามต้นอำเภอเมือง อำเภอตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นะครับก็สามารถแวะเวียนเพียนไปหาท่านอยู่หลายครั้งนะครับรวมถึงไขว้นะไขว้งานกับของ นะฮะ วัดดงหินนะครับ วัดดงหิน นะครับ นะฮะเราก็ถือว่าเราเคยได้ร่วมงานกันอยู่นะฮะรวมถึงเมื่อผมเคยได้กลับอาราธนิมนต์ของท่านมานั่งนะฮะ เมตตาจานนะฮะจานแผ่นโลหะนะครับแผ่นโลหะ นะฮะ มหาจักรพรรดิในการหล่อนะครับในการหล่อพระกิ่ง มหาจักรพรรดิของหลวงปู่ จำปา วัดจำปานะหลวงปู่บุญลือวัดจำปาหลวงปู่บุญลือเขมโกวัดจำปาอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านก็เมตตา นะครับก็รู้จักคุ้นเคยสนับสนุน กันมาเรื่อยมานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ พระครูสมุทรสมเกียรติสุรยาโนหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามของพระอาจารย์กี้วัดศพสวรรค์นะครับอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่กำลังมีกระแส นะครับกำลังมีกระแสความนิยมศรัทธาจากบรรดาลูกศิษย์โดยทั่วไป นะครับ เขาเรียกกันว่าพรหมสีหน้าบัวบานสถานภพนะฮะ ก็ถือว่าท่านเองก็ บอกกล่าวสั่งสอนเรื่ององค์ความรู้นะครับองค์ภูมิธรรมองค์ความรู้องค์ภูมิสติปัญญาเนี่ยนะฮะให้แก่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายอย่างไม่หวงวิชานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันเป็นหลวงพ่อกี้แล้ว นะครับหลวงพ่อกี้นะฮะท่านก็เป็น นะครับ พระผู้ช่วยของวัดศพสวรรค์นะครับแต่กว่าท่านจะฝ่าฟันนะเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้ได้ นะครับถือว่ามีเรื่องราว นะครับ ให้เราได้ ประสบพบเจอกันเยอะแยะอย่างมากมายนะครับถือว่าเป็นอีกพระเกจิอาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับไฟแรง นะที่น่าติดตามหาถือว่าเป็นกลุ่มยังเติร์กยังบัต นะครับที่อนาคตจะขึ้นมาอยู่ในแถวหน้านะครับขึ้นมาอยู่ในแถวหน้านะฮะ ร่วมกับพระอาจารย์เอกนะฮะ หลวงพี่เลี้ยงนะครับวัดปด วัดจอมเกตอย่างเงี้ยนะฮะถือว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกันเป็นปึกแผ่นแน่นหนา นะครับเป็นสาธรรมิกแต่ท่านบอกว่าท่านเป็นศิษย์ผู้น้องนะครับศิษย์ผู้น้องในกลุ่มนะครับ ก็ยังไม่ค่อยกล้าทำอะไรผมเคยไปกราบนมัสการขอสร้างวัตถุมงคลอยู่นะครับท่านก็ยังไม่ได้เมตตานะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะฮะว่าอนาคต เราอาจจะทำถวายกันสักรุ่น2รุ่น3รุ่นนะครับหรือจะได้4รุ่น5รุ่นนะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตเพลงข้างหน้านะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ ลำดับที่9นะครับพระอาจารย์สุรสิทธิ์ สุรสุโธนะครับหรือพระอาจารย์กวงนะครับ วัดราชศรัทธาธรรมนะฮะหรือคลองเจ็ด นะครับ อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับมากมายออกว่าวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุมาเนี่ย2 ชั่วโมงจองเต็มกันหมด นะครับไม่ค่อยมีเหลือเผื่อแผ่มาให้ใครต่อใคร นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะฮะที่ได้ศึกษาวิทยายุทธนะทักษะยุทธทักษะเวทกันมาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง นะครับของแท้เขาเรียกกันของแท้นะฮะอีกหนึ่งนะฮะ ที่มีประสบการณ์นะครับมีกระแสสายทานแห่งความศรัทธานิยมอย่างมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์นะฮะ ที่ต่อไปในวันข้างหน้านะครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับเพราะว่าในแต่ดั้งแต่เดิมท่าน อยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไทร นะครับอยู่จำพรรษาอยู่ที่วัดไทรแล้วต่อมาก็ย้ายมาอยู่ที่วัด นะครับราชสถาธรรมที่คลองเจ็ดนะฮะ ด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่อาจแจ้งไขแถลงได้ในที่นี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับลำดับที่10พระมหานันทวัฒน์นะครับรัตนปัญโย นะครับหรือโดยทั่วไปก็เรียกกันว่าพระมหาต้านะครับพระมหาต้า นะครับวัดสุขสำราญนะครับ ตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นะครับ คงจะต้องเน้นหนักจัดเต็มหน่อยนะฮะเพราะถือว่าเป็นสาย นะฮะครูเก่าลุ่มแม่น้ำโขงนะครับสายสมเด็จรุ่นนะฮะสายสมเด็จรุ่นนะฮะเพราะนักศึกษาเรียนรู้ท่านมาอย่างจริงนะครับแล้วมีครูบาอาจารย์ที่ไปได้ตระเวนศึกษาเล่าเรียนกันมาอย่างจริงนะจริงจังด้วยแล้วก็ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกกันว่าท่านศึกษาเรียนรู้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นสามเณรน้อยนะครับสามเณรน้อยนะสมัยก่อนรู้จักกับผมเนี่ยตอนช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2559 นะครับก็เกือบ นะครับเกือบ10 ปีมาแล้วนะครับ นะฮะก็เคยแวะเวียนเพียนไปหาหลวงปู่บุตรดามัญญาทโลที่วัดป่าใต้พัฒนารามนะครับเพราะท่านถือว่าท่านก็อยู่ที่สระแก้วนั่นเองนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์นะฮะลูกศิษย์ของนะครับของ นะฮะ หลวงปู่สนนะครับหลวงปู่สนประภัสโลนะครับวัดทุ่งพระนะครับ ก็อยู่ตำบลท่าเกษมนะฮะก็คือวัดก็อยู่หน้าวัดของท่านอะไรฮะทางเดียวกันทางเข้าเดียวกันนะครับ หลวงพ่อเฉลิมอย่างเงี้ยนะหลวงพ่อเฉลิม พระปัญโยนะครับวัดพวงนิมิตนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ของท่านและท่านยังมีครูบาอาจารย์ของท่านอีกมากมายนะครับสามารถไปสืบค้น สืบหาประวัติของท่านได้นะถือว่าเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีความน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะสรรพยุทธสรรพเวทนะฮะทักษะยุทธทักษะเวทที่ท่านมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากนะครับในการจัดทำตะกรุดนะครับตะกรุดรุ่นต่างๆแบบต่างๆเหรียญนะท่านออกเหรียญรุ่นแรกแล้ว นะฮะแล้วก็มีเหรียญรุ่น2นะครับเหรียญรุ่น2รุ่นสงครามเดือดนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีความน่าสนใจ นะครับนอกเหนือจากเป็นลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเกจิอาจารย์แล้วยังมีฆราวาสคณาจารย์อีกจำนวนมากมายที่เมตตา นะครับ ถือว่าอนาคตนะถือว่าอนาคตถือว่าเป็น พระเกจิคณาจารย์ที่ครบเครื่องเรื่องศัพท์ พระวิชารวมถึงนะฮะพระปริยัติธรรมเพราะว่าท่านได้ถึงมหาปริญญาธรรมนะฮะแล้วก็น่าจะยังศึกษาต่อด้วยนะฮะถ้าไม่ได้ปริญญาธรรม9ก็คงจะไม่เลิกเรียนนะครับก็อยู่ในสำนักของวัดโสธร ครับวัดโสธรนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ลำดับต่อไปนะครับลำดับที่11นะครับ พระอาจารย์เข็มนะครับพระอาจารย์เข็มขอมแม่นะครับหรือพระอาจารย์เข็มนะฮะหรือพระอาจารย์จักรพงศ์ กิติโกนะครับ นะครับของ นะฮะสำนัก เรียกสำนักที่พักสงฆ์ก็ได้นะฮะที่พักสงฆ์นะครับ นะฮะ เขมวนารามนะครับหรือเราก็เรียกกันโดยทั่วไปว่าอาสมตะเข็ม นะครับ ก็มีเรื่องราวอะไรหลากหลายให้เราได้ศึกษาเรียนรู้กันท่านตั้งสำนักสงฆ์เองนะครับต้องตั้งสำนักสงฆ์เองแต่เดิมท่านอยู่ที่วัดห้วยลึกนะครับห้วยลึกนะครับบ้านจานเมืองไผ่ นะครับ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็อยู่ไม่ได้นะครับอยู่ไม่ได้ก็เพราะว่าโดน ความอิจฉาริษยานะครับความอิจฉาริษยาก็เลย นะครับก็เลยมาตั้งสำนักสงฆ์เองนะฮะด้วยศรัทธาประชาชนของลูกศิษย์นะฮะก็ถวายที่ให้ท่านครับ นะฮะแล้วก็ขึ้นขอทำเรื่องขอเป็นที่พักสงฆ์ต่อไปอนาคตก็จะเป็นสำนักสงฆ์นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะได้เป็นวัดนะฮะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์คนหนุ่มรุ่นใหม่ นะครับ อายุท่าน 40 กว่า 43 44 นะครับดังนั้นโอกาสนะครับ ดังนั้นโอกาสที่ท่านจะสร้างวัดวาอารามแผ่เมตตาบารมีธรรม นะครับ ก็มีอย่าง ท่วมท้นนะครับ โดยเฉพาะก็มีลูกศิษย์มาจัดสร้างวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุให้ นะครับแล้วนะฮะแล้วก็มีทีมงานนะครับ รวมถึงท่านเองเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ปั้นตัวเองได้นะก็เหมือนหมายถึงว่าท่านมีหัววิชานะครับหัววิชา นะฮะในการฝักเสกเลขยันต์นะครับ หัววิชาในการทำตะกรุดนะครับ หัววิชาในการทำสีผึ้ง นะครับ หัววิชาในการทำลูกอมสี ลูกอมพระพิมพ์ลูกอมและก็พระพิมพ์ต่างๆนะครับ และพระพิมพ์ของท่านไม่ใช่ราคาถูกๆด้วยนะพระเนื้อผงธรรมดาเนี่ยนะฮะแต่มักจะเต็มที่เรื่องเนื้อหามวลสารส่วนผสม นะครับ ท่านถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์สายวิชานะฮะ นะครับหรือสายวิชาที่เราเรียกกันว่าสายพนมกุเรนนะครับพนมกุเรนก็ดงสวนลิ้นจี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ค่อนข้างจะแหวก นะฮะแหวกรูปแหวกร่างแหวกม่านแหวกความ พิสดารแตกต่างจากพระเกจิคณาจารย์โดยทั่วไป นะครับ พระอาจารย์เข็มของเขมรท่านถือว่าท่านมีเชื้อสายเขมรนะครับ เชื้อสายเขมร นั้นดังนั้นเรื่องราวของท่านเนี่ยนะฮะก็มีกลุ่มมีก้อนแล้วนะครับ แล้วก็มี Facebook หลายๆอย่าง และประวัติของท่านก็เริ่มทยอยลง นะครับ ดังนั้นก็ เป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่ผมจะต้องหยิบยกขึ้นมาทำคอนเทนต์ให้ นะครับ เพราะผมมีทรัพยากรอยู่พอสมควรนะครับ พอสมควร นะฮะและทรัพยากรนั้นก็แบ่งออกได้เป็นนะฮะ ทั้งของทางวัดเอง หรือทางสำนักสงฆ์เอง หรือของทางตัวพระอาจารย์เอง นะครับ ที่เมตตามอบมาให้กับของทางทีมงานนะของทางทีมงาน ครับ ดังนั้นวันนี้เราก็หยิบยกขึ้นมา 11 รูปนะครับ 11 ท่าน 11 องค์ นะครับ ก็ ให้ไปศึกษาย้อนหลังต่อยอดกันนะครับ ว่าองค์ใดรูปใดที่อยู่ในหัวใจของท่านมากนะครับ ผมลืมบอกนะพระอาจารย์กี้ก็เป็นอีกหนึ่ง นะครับ เป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่ผมเคยได้หยิบยกเรื่องราวการ สร้างปลาตะเพียนหรือปลาสวาย แต่บางท่านก็เรียกว่าปลากัดนะครับ ลงในหนังสือนิตยสารพระเครื่อง พุทธคุณนะครับ พุทธคุณน่าจะ2ตอนนะครับ แต่ไม่ได้ต่อเนื่องเชื่อมโยงนะครับ นะฮะพอดีผมติดภารกิจติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์ที่มีความน่าสนใจนะฮะเพราะว่าท่านเองก็สร้างวัตถุมงคลนะครับ นะฮะโดยที่ไม่มีทีมงานนักสร้าง นะครับ ก็สร้างชื่อสร้างเสียงมานะฮะก็หลายอย่าง นะครับ ก็คง ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสเราก็คงจะหยิบยกขึ้นมากล่าวถึง นะครับเพราะพอจะมีทรัพยากรอยู่ในมือบ้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปสืบค้นมาก่อนนะครับรวมถึงไฟล์รูปเก่าๆนะครับที่เคยได้ถ่ายแล้วลง นิสารพระเครื่องไปแล้วนะครับ ก็คงนะคงจะประมาณนี้นะครับในสำหรับวันนี้ครั้งนี้ นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาต นะฮะตัดตอนทนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้า เราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับอย่างแยบคายนะฮะอย่างมีเชิงชั้นหรืออย่างมีลำดับก็ต้องโปรดติดตามกันไปนะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ